สวัสดีครับอยู่กับผม สวัสดีครับอยู่กับผม chavexr2 วันนี้ผมกำลังถอนหากวดน้ำยาโอเควันนี้มี ขวดน้ำยามาแล้ว ครับโอเค โอเค นี้ ผม ตา หา ผม โอเคเลยนะครับ มาเลยกันได้ไปเก็บให้เรียบร้อย อะไรเรื่องกลัวอะไร เฮ้ยมันก็ไปแล้ว โอเคเขาได้ไปด่าน เห็นนะ โอเคมา ไปด่านเห็ดก่อน เอาให้ผมขึ้นใกล้เก็บมาจริงๆอ่ะผมกลมยามั่วตัวเลย โอเค โอเคโอเคหาให้เจอนะ ถ้ามันคือ คลิปนี้จบเหมือนกัน โอเคถ้าอันอื่นมี จะให้หาผมหากระยองจิคอนนะ อันนี้หากว่าน้ำยานะ ไม่ควรว่าผมก็เลิกออกเกมไปกับปิปะ ผมบอกตรงนี้เลยนะ มาผมไม่นี่นี่นี่ด่านนี้ด่านนี้ นี่นี่นั่นนั่นนั่นมาแล้ว เนี่ยอันนี้แหละเนี่ยด่านนี้ เฮ้ยโอเคที่เราก็โดดลงครับ โดดลงให้แม่งนะ คุณมาแล้วใช่ไหมโอเค โอเคอย่างนี้นะ โอเค แป๊บนึงนะเอ้า เอ้ามีคนคำแล้วเหรอ ผมจะมาขอหาเนี่ยมีคนคำไปแล้วอ่ะ นี่นะนี่ดูด่านนี้เลยนะ เนี่ยก็มาเห็นอันนี้ไอ้คนนี้เลยอันนี้นะวันนี้นะ เดินเข้ามาใช่ไหมครับโอเคเดินเข้ามา เดินก็มากันแล้วใช่ไหม เดินก็มาแล้วก็ไม่ก็เห็นกาตัวเนี้ย มันจะตื่นใช่ครับ มันจะตื่นแต่ตัวนี้มันหลับอ่ะผมทำให้มันตื่นก่อน นี่ มันทำแข่งปลาเลย ปลาใส่มานะ เอ้าแข็งหาย มันง่ายๆนะ เอาข่าวของอัน เอ๊ะ หนึ่งสอง เจ็บ ทำไมกดไม่ได้อ่ะนะ อ่ะอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ นี่ของอันอ่ะ นี่ของอันนะนี่ของอันนะแล้วก็น้ำยานี้มา แล้วก็ปลาไข่กันนู้นเลยเสร็จแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้ว ก็มากันนี้ แล้วก็เก็บก่อน แต่ผมเก็บไปแล้วไง กองหาก็การหาประตูมิติไปแล้ว ไม่ใช่นะ แค่นี้แหละขอไป กองหาบล็อกเรือนแข็ง นะ กองหากองอันเลยวันเนี้ยโอเค นี่ผมไม่รู้กลับผมไม่รับ หาบล็อกเรือนแข็งกันต่อเลยมา บายต่อไป โอเคมาเลยไปเลยครับ มาโอเคโอเคมาเลย โอเคผมเก็บมือ นี่นะ โอเคไปเลยโอเค โอเคนะเฮ้ย ขับดีๆนะเนี่ย ผมเล่นในมือถือไง ชี้นี่คือหมดกล้องปุ่มโอเค บางคนเรื่องนี้ก่อนเจ้าผม เล่นในมือถือ ใครจะไข่เก๊ก็ไข่มาด้วยก็ได้นะเนี่ย อ้าวว้าวเอาใหม่เอาใหม่เลยครับ มามามา โอเคมันหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ โอเคไข่เก๊มาครับโอเค ผมซื้อเบี้ยผมส่งเอง นี่เดินต่อไปเลย โอเคมา อะไรเพื่อนพิมพ์ว่าอะไร โอเคมาผมจบเพจไม่เจอผมก็เพจ โอเค มาเลยครับโอเคก็กดให้ดูเก็บก่อน อย่าลืมนะครับ มาเล่นแกล้งนะ มันเอามาแกล้งคนนะ แล้วก็เนี่ยผมไม่ได้แกล้ง นี่คือผมแกล้งแบบคน โอเค คลิปนี้ลงเร็วหรือลงช้าก็โชคดี ที่จริงมันมีแค่คลิป ผมก็งง อยากรู้ไหมว่าอย่างผมมาเล่นเมื่อวานคืออะไร ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนที่อยู่เกมเดียวกับผมเนี่ย ทะเลาะหนักเลย คำหยาบก็มา เกลียดกันเนี่ยแหละ เกลียดทั้งคู่เลย โอ้โห ทะเลาะกันแบบนั้นแหละ ทะเลาะกันอยู่ในเกมเนี่ยนะ แล้วผมก็มีรถแบบวงกลมมา ใช่ คือผมสร้างเองนั่นแหละ คลิป chavexr2 คือผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วย ดูคำพูด คำพูด คืออะไร เธอจะไม่เป็นเพื่อนกันได้ เอ้า เป็นด่านแล้ว มีไหมเนี่ย มีไหม มีไหมเนี่ย มีเหลือไหมอะ โอ้ ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้ ครับ กองอ่ะ บ้านเรื่องแขนนะ ไอ้คนนี้ไม่มี แป๊บแป๊บแป๊บ มันก็มี ขอให้มีด่านอื่นก็ได้แล้วอ่ะ ตอนนี้ผมหาด่านอื่นก่อน โอเค ถ้าไม่มีก็โอเค เพียวอ่ะ โอเค ด่านนี้ มันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ หน้ากากด่านสุดท้ายแล้วอ่ะ ด่านต่อไปอ่ะ เอ้ย นี่ไง ด่านสุดท้ายแล้วไง ก็นี่ไง ขายไปละ ซ้าย ต้องมาทำอะไรกันด่านน้ำนี่ โอเค อะไรวะ มันจะถึงด่านสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ อ๋อ ยังไม่ถึงด่านสุดท้าย ใส่ใจเลยครับผม เดี๋ยวผมไปแล้วก็ไปถึงด่านสุดท้ายกัน โอเค อันนี้ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ข้ามไปเถอะ โอเค ต่อไปด่านหิน หางเทพเจ้าก่อนด่านเราเลย จริงๆผมผ่านบ่อยแล้ว แต่ผมก็แล้วเขาก็มาเยอะนะ ปึ๊บ โอเค ทำไมผมบอกว่าให้ใครเก็บมา ก็นี่ไงอ่ะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย เก็บผมอ่ะ โอเค เนี่ย ไปเก็บนะ ไป นี่ ขอเก็บนี่ โอเค วันนี้ของหาแค่นี้แหละ ก็หาก็น้ำลายครับ ผมเขียนพูดเขียนเพลงก็ไม่รู้น้ำลาย ถ้าผมเขียนโคตรหรือผม โอเค หลังจากผมประตู ตอนนี้ผมเลิกทำไมน์คราฟแล้ว เพราะว่าที่เอาคลิปผมพังกันแล้ว เพราะว่าอะไรไหม ผมตัวอ่ะ คือผมแค่ไม่เพียงพอ ผมอยาก 36 นะ โอเค โอเคแล้วครับ เนี่ย แค่นี้ นี่คือวิธีการพังผม นี่คือมีว่า นี่คือคนด่า แต่แบบนั้นใช้ไม่ได้เลยครับ คือวันนั้นอะ ผมจะอัดคลิป มาอัดคลิปไม่ได้